รุจิภาบุญดำรงสกุลนะคะ เป็น HR Manager ค่ะ ของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยค่ะเป็นในกลุ่มเครือไทยประกันชีวิตนะคะ
ครับ
วันนี้จะ challenge ในตำแหน่งของ Developer นะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ณตอนนี้มีความต้องการของท้องตลาดเป็นจำนวนมากนะคะ ตำแหน่งที่เราโพสต์ไปอะค่ะ มันไม่ได้มีคนที่จะสมัครเข้ามาจำนวนมากอะค่ะที่เราต้องการนะคะ ที่เราจะคัดเลือกอะค่ะณตอนนี้
โปรแกรมเมอร์นี่เป็นตำแหน่งยอดฮิตที่จะต้องมา search กันเนี่ยแหละ Developer หายากคือต้องบอกว่าทุกบริษัทเนี่ยผมเชื่อว่ามีหาแน่นอน ของคุณรุจิภาเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ
ใช่ใช่
เป็น Front End หรือเปล่า
เป็น Front End ใช่ค่ะ
Front end
Front End Developer ค่ะ
อ่าโอเค คุณวิภาครับ ลองเล่า scope ให้ฟังนิดนึงครับว่าตัว Front End Developer เนี่ยเรามีโปรแกรมอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ที่เราอยากได้จริงๆครับ
อันนี้เราจะเป็น tech ใหม่อะค่ะ คือเราจะเน้นในส่วนของตัวที่เป็น Front End ก็คือเราจะเน้น React เจ เอส นะคะ
โอเค
ถ้าเป็นพวกค่ะ Back End ก็คือเราจะใช้เป็นพวก Node Golang อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
Database ก็คือจะเป็น Postgres เอส คิว แอล ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งเฉพาะทางที่หากันเยอะจริงๆนะน้องป๊อปสองสามโปรแกรมนี้นะครับงั้นเรามาเริ่มต้นนะครับจากการใส่ชื่อตำแหน่งได้เลยนะครับ
No
อย่างนี้เราสามารถใส่ชื่อ front end นะครับนะครับนี่แบบนี้
Front End Developer นะฮะ
ทีนี้ระบบมันก็จะมีการแนะนำในส่วนของตัวชื่อตำแหน่งงานเพิ่มเติมมาให้นะครับคุณวิภาพี่ผมแนะนำแบบนี้นะครับด้วยความที่ตำแหน่งนี้มันค่อนข้างเฉพาะทาง เราแนะนำว่าอะไรที่มันก้ำกึ่งกัน อย่างเช่นถ้าเป็น developer เป็นโปรแกรมเมอร์หรือเป็น software developer เนี่ยให้เลือกให้หมดเลย เพราะว่าถ้าเราเลือกหมดอะครับปริมาณในการเจอเรซูเม่เราจะเจอเยอะขึ้น มันจะทำให้เรามีกลุ่ม target ในการตั้งต้น search เยอะขึ้น จากเดิมที่เจอ สองร้อย กว่า ถ้าเราเลือกหมดเนี่ยจะเจอเพิ่มขึ้นมาอีก สี่หมื่นเจ็ดพัน และเดี๋ยวเราค่อยไปตัดในส่วนของตัวคนที่เราอยากได้เนี่ยจากตัว keyword อีกทีหนึ่งนะครับคุณเอก
เมื่อกี้ที่แจ้งมา React Node.js Golang เนี่ย ตรงนี้น่าจะสำคัญกว่าตัวชื่อตำแหน่ง ยกตัวอย่างอย่างคุณรุจิภาถ้าสมมติเป็น full stack มาแล้วเขาอยากทำ front end เราก็พอรับถูกไหมครับ ถ้าได้ภาษาที่เราต้องการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูข้างล่างนิดนึงครับ
ความฉลาดของระบบนะน้องป๊อปในเรื่องของการป้อน keyword นะครับสมมุติถ้าเราใส่ React เจ เอส เข้าไปเนี่ยระบบมันจะแนะนำคำที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้ อย่างเช่นจะแนะนำ Node.js ขึ้นมาให้ด้วยนะครับเราก็สามารถติ๊กเพิ่มจากที่ระบบแนะนำได้ เพราะว่าเผื่อบางทีบางท่านเนี่ยนึกไม่ออกจริงว่าจะใช้คำว่าอะไรอีกนะครับอย่างนี้เรามี React เจ เอส มี Node.js และมี Golang ด้วยถูกไหมครับคุณรุจิภา
ใช่ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราพิมพ์
ก็
Golang เข้าไปอีกคำหนึ่ง
ลองเลือก Node ที่ไม่มี dot ด้วยไหมครับจะอยู่ด้านล่างตรงกลางนะ
ครับ อ่า
อันนี้ React เฉยๆด้วยไหมครับ คุณรุจิภาเผื่อบางท่านเขาใส่มาแค่ React ไม่ได้ใส่ เจ เอส จะได้ไม่หลุดไป
มันเป็น React Native อะค่ะ
งั้นพิมพ์ React Native ไปด้วย React Native เอาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นส่วนของ Mobile Developer อะค่ะทางธนาคารรับตำแหน่งของ Developer จำนวนมากอะค่ะ
งั้น keyword อะผมว่าประมาณนี้ดีไหมพี่ป๊อป
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
เพราะว่าเราไม่อยากให้หลุดจาก requirement นะ
คือส่วนของตำแหน่งที่เราเปิดรับเนี่ยเราจะเป็นบริษัทในเครือนะคะซึ่งจะทำเป็นในส่วนของตัวระบบการชำระเงินตอนนี้เราจะพัฒนาระบบที่เป็น
ครับ ครับครับ ครับ
e-wallet อะค่ะ ใช้เป็น e-wallet e-wallet ด้วยก็ได้ไหมคะ
ฮะ ฮะ
มันจะขึ้นไหมคะ
อีกขึ้นไปด้วยก่อนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวดูเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราใส่ keyword เยอะมันจะเป็นหรือแต่ระบบจะ
ครับ
priority คนที่มี keyword ครบให้เราตัว
ทุกคำ
keyword พี่ป๊อปเมื่อกี้ตัว เอส คิว แอล อันนี้ด้วยไหมนะฮะ
พี่คิดว่า Poster เอาออกก่อนดีกว่าเอาแค่ React Node.js แล้วก็ Golang นะครับ
แล้วก็ติด e-wallet ไว้เพิ่ม
นะครับลองดูลองค้นหาดูเลยครับ
ได้
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆครับเดี๋ยวลอง
ใช่ใช่
ลองให้ท่านอื่นดูเพราะน่าจะหากันหลายท่านเหมือนกันชื่อตำแหน่งนะครับคุณรุจิภาอย่างที่ผมบอกพอเลือกไปครอบคลุมอะครับ มันจะไม่จำกัดแค่ front end และบางทีเราเลือก front end คนตั้งชื่อ front end เป๊ะๆมันอาจจะไม่เยอะ
อ่ะ
ครับ
แต่อย่างเงี้ยเราก็จะเจอ full stack ที่มี React Native มี Node.js มี Golang เห็นไหมคนแรก
ครบเลยอันนี้ครบเลย
ด้านล่างในไฟล์แนบนะครับก็เจอ full stack เจอ front end อาจจะเป็นงานที่สนใจหรืออาจจะเป็นงานเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอในลักษณะนี้เดี๋ยวลองดูคนที่สอง
อันนี้ชื่อตำแหน่งอาจจะไม่ได้เป็น front end นะครับชื่อตำแหน่งอาจจะเป็น software engineer นะครับเป็นโปรแกรมเมอร์
Software Engineering เทียบเท่ากับโปรแกรมเมอร์นะครับ
ใช่
ก็จะ Go ไออย่างคนนี้เป็น
ใช่
Golang Node.js
กับเอส
เดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึงครับ Developer React Native Node.js
จะเห็นว่าเวลาที่เรา set keyword แบบไม่กว้างมากนะครับเซตเฉพาะคำที่อยากได้เนี่ยผลลัพธ์ที่มันออกมาน้องป๊อปคุณวิภามันจะไม่หลุดจากที่เราต้องการเลยนะครับเห็นไหมก็จะมี เจ เอส Node.js นะครับมี Golang นะครับทรงแบบนี้นี่คุณวิภาใช้ได้ไหมครับกับตัวผลลัพธ์ที่มันแสดงขึ้นมาครับ
จำนวนยอดที่ดูเมื่อสักครู่ search มาแล้วมันได้จำนวนเท่าไหร่นะคะหกร้อยกว่าเหรอคะ
หกร้อยห้าสิบสามคนครับคุณวิภา
หกร้อยห้า
อันนี้เมื่อกี้ใช้ชื่อตำแหน่งเป็น developer เหรอคะหรือว่าเป็น front end ถ้าเฉพาะที่เป็น
เป็น
developer หรือว่าเป็นโปรแกรมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้จำนวนคิว
ผลลัพธ์
ที่ search ชื่อตำแหน่งอ่ะมันจะได้ผลลัพธ์ได้มากกว่านี้ไหมคะ
หมายถึงคุณรุจิภาอยากได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช้คำว่า front end คือที่เลือกชื่อตำแหน่งงานนะบางทีมันจะแบบมองตัวผลลัพธ์อะออกมาได้น้อยแต่ถ้าเป็นทั่วๆไปคือเป็นตำแหน่งของ
ครับ
developer เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้รวม developer ให้ครับคุณรุจิภา
มันเกี่ยวไหม
รวม
แต่ว่าต้องบอกว่าระบบเราตัด choice ก็คือต่อให้เราเลือก developer เจอเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ถ้าไม่มี React Node.js Golang มันจะตัดออกเลย
อ๋อโอเคก็ดูจากคำคำที่
มันเป็นระบบตัด choice แต่ถ้าเป็นเคสเนี้ยโปรแกรมเมอร์มันเรียกได้หลายอย่าง อาจจะเรียกได้มากกว่าที่เราเลือก
ได้
แต่ถ้าเราอยากได้คนที่ได้โปรแกรมดังกล่าวในช่องคำค้นหาครับ
ใช่
พี่ป๊อปเคสนี้เรา test เป็นลองแบบไม่เลือกชื่อตำแหน่งไหมฮะ
ได้ดีดีเราเอาชื่อตำแหน่งออกนะครับเพราะว่าเหมือนที่คุณวิภาบอกว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ซีเรียสว่าต้องใช้ชื่อเป็น front end ขอให้เป็นโปรแกรมพวกนี้ก็โอเคเราก็ลองเอาชื่อตำแหน่งออกดูก่อนนะครับพอเราเอาชื่อตำแหน่งออกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับคุณวิภามันจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะครับจากหกร้อยกว่าขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อย แต่เรามั่นใจได้แน่นอนนะครับว่าทุกคนที่มันแสดงผลขึ้นมาครับจะมีคำในแบบนี้หมดเลยเห็นไหมครับ
อ่า
อันนี้คือไม่ได้แคร์ชื่อตำแหน่งนะครับ แต่แคร์ที่ทักษะหรือ keyword ที่เราใส่ แบบนี้คุณรุจิภาจะได้เยอะกว่า ดีไหมฮะ ประมาณนี้
ก็เดี๋ยวต้องลองดู
ขึ้นมาเบื้องต้นประมาณนี้ที่เจอ Golang Node.js น่าจะใช้ได้นะครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวฝากไปเลือกต่อ
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องลองเลือกดูนะคะ
ก็อย่างเงี้ยจริงๆผมคิดว่าได้แล้วครับคุณวิภาเพราะว่าเหมือนที่บอกก็คือว่าชื่อตำแหน่งมันไม่ได้ fix แต่ตัว keyword เนี่ยมันได้นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณรุจิภา
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เสริมเผื่อท่านอื่นด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ชื่อตำแหน่งเราสามารถไปเจาะลึกที่
ครับ
field งานได้อีกนะครับ เช่น field เขียนโปรแกรม ไอ ที Support หรือขอ field ที่เป็น Mobile Dev ไปเลือก Computer Job Field ได้อีก
ครับ ใช่